อ้าวคุณไพโรจน์ ไพโรจน์มาแล้วไพโรจน์ ไพโรจน์ รอรับหลวงปู่ตรงนี้เสริมสวยแต่งตัวไปด้วยเนาะ พี่สมัย พี่สมัยทำอะไรคะ พี่สมัยทำอะไรคะ อาบแดดเหรอ <laughs> แดดออกอ่อนๆแดดกำลังออกอ่อนๆเนาะ ครับ อันนี้ใครเนี่ยโอ้นั่งอาบแดดตรงนี้เลย รอหลวงปู่ รอหลวงปู่มาแล้วหลวงปู่มาแล้วค่ะ บุญเรือง บุญเรืองอันนี้ใครเอ่ย ลิขิต ลิขิต แม่ผสมสีแข็งแรงดีแล้ว สีอ่อนหางมน สีทองน้อย ครอบครัวนี้เขารักกันดีนะเล่นด้วยกันดี เล่นด้วยกันดี เล่นด้วยกันดีจังเลย ครับยามเช้าๆวันนี้ เหมียวก็ รู้สึกจะหนาวนะออกมา เดินเหินไม่ค่อย อยากจะเดินสักแล้วละ อากาศเย็น รอแสงแดดกันนะครับเดี๋ยวแสงแดดออกก็อุ่นแล้ว เดี๋ยวแสงแดดออกก็อุ่นแล้วครับ หลวงปู่ก็ถ่ายบรรยากาศของน้องๆเหมียวให้ดู เท่านี้ก่อนเนาะ ครับ ส่วนเหมียวอื่นๆ เดี๋ยวค่อยดูคลิปต่อไปเพราะคลิปนี้ถ่ายตรงนี้ก่อนเพราะว่า จะไปเดินไปให้เขาต้องวิ่งตามไปที่อื่นเดี๋ยวจะไปผสมผสาน ปนเปื้อนเชื้อโรคติดกันมานะ ให้กลุ่มนี้เขาอยู่ตรงนี้ก่อน กลุ่มนี้ก็มี สีน้ำน้อย ไม่ใช่สีน้ำน้อย แม่ผสมสี แม่ผสมสีแข็งแรงแล้ว นี่ สีอ่อนหางมนสีทองน้อย ไพโรจน์ ราตรี น้องราตรี บุญเรือง ลิขิต ลิขิต พิสมัย ครับส่วนเหมียวเล็กๆเหมียวเล็กๆอยู่อีกจุดหนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไปขออนุโมทนาสาธุ สีนม พี่สีนมเดินเล่นแล้วเดินเล่นเร็ว เดินมาเดินมา เดินไปอีกเดินไปอีก เดินไป ออกกำลังกายแขนขาเลย ครับ